ปริศนาแห่งนอสตราดามุสกับคำว่ามาบุส คือจุดจบของซัดดัมฮุสเซน มาบุสหมายถึงใคร ซัดดัมสะกดเป็นภาษาอังกฤษเขียนได้คำว่าซัดดัม หากมองคำนี้ในกระจกเงา ก็จะเห็นว่าคำที่ชวนขนหัวลุก อ่านได้คล้ายคำว่า มาบุสตรงกับ ชื่อในคำทำนายของนอสตราดามุส ผู้ที่ ทำลายโลกต่อต้านพระคริสต์คนที่สามนอสตราดามุสได้เขียนชื่อด้วยภาษาโรมันว่า มาบุส ซึ่งหลายคนนำไปตีความคาดเดาว่าน่าจะเป็นซัดดัม ผู้ก่อสงครามอ่าวเปอร์เซีย เพราะชื่อเขาอ่านกลับด้านและเขียนด้วยภาษาอังกฤษและอ่านได้ว่า มาบุส จึงเป็นที่มาสงครามอิรัก เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ 20 มีนา 2546 โดยอเมริกา ยอร์ช W. บุช ผู้นำ อเมริกาและอังกฤษ โทนี่ แบร์ ผู้นำสงครามเรียกว่าการยึดครอง อิรัก ซัดดัม ถูกสั่งลงโทษประหารด้วยการแขวนคอ เขาถูกประหารชีวิตในวันที่ 30 ธันวาคม 2549 การรุกรานของอเมริกาและ สหราชอาณาจักร อ้างว่าอิรักครอบครองอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูง คุกคามความมั่นคงของตนในภูมิภาค นี่คือที่มาการถล่ม อิรัก ต่อมาเมื่อสงครามสิ้นสุดลง บทสรุปที่ว่าอิรักมีอานุภาพ อาวุธ ทำลายล้างสูงไม่ปรากฏแต่อย่างใด ในเวลาต่อมา จึงย้อนกลับไปสู่ คำทำนายของนอสตราดามุสกับคำว่ามาบุส ซึ่งไปพ้องกับชื่อของซัดดัมฮุสเซนโดย บังเอิญ จึงทำให้เป็นจุดจบของซัดดัมฮุสเซนในที่สุด ในคำทำนายว่ามาบุสเป็นคำทำนายว่าชื่อนี้คือ ผู้ทำลายโลกต่อต้านพระคริสต์คนที่สาม ต่อจาก ฮิตเลอร์ และซัดดัม คือที่ถูก กล่าวหาผู้ก่อสงครามอ่าวเปอร์เซีย และผู้ที่จะทำลายโลก ต่อต้านพระคริสต์ นี่คือผลงานของนอสตราดามุสกับคำทำนายโลก ทำนายอนาคต ที่ซัดดัมฮุสเซนได้รับ จาก ผลพวงแห่งความกลัวความเชื่อของอเมริกาและสหราชอาณาจักรจึงต้อง กำจัดออกไป ในที่สุดโทนี่แบร์ ได้กล่าวคำขอโทษถึงความผิดพลาด ในสงคราม อิรัก มีความว่า รู้สึกเสียใจที่รู้ว่าความจริงคือ ข่าวกรองที่เราได้รับมานั้นผิดพลาด ผมรู้ว่ามันยากที่จะขอโทษกับการปฏิบัติการโค่นล้มซัดดัม แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยังดีกว่า ที่จะมีเขา อยู่ ในปัจจุบันนี้ บันทึกเมื่อ วันที่ 15 สิงหาคม 2560